เปิดสถิติก่อนแข่ง Head to Head และอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออสเตรเลียก่อนลงสนาม ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ติดตามความเคลื่อนไหวกับการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม Asian Senior Women's Volleyball Championship สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย โดยในเกมนัดแรกของลูกยางสาวไทยจะต้องพบกับทีมชาติออสเตรเลียในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้เวลา สิบแปด นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยก่อนจะเริ่มการแข่งขันพวกเราไทเกอร์ขออาสาวิเคราะห์ข้อมูลสถิติ Head to Head และอันดับโลก ระหว่างไทยพบออสเตรเลียเพื่อดูความเป็นไปได้ว่าฝ่ายไหนจะมีโอกาสเก็บชัยชนะนัดแรกได้มากกว่ากัน สถิติวอลเลย์บอลไทยออสเตรเลีย Head to Head ใครชนะมากกว่ากัน ถ้านับสถิติย้อนกลับกลับไป ห้า แมตช์หลังสุดในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติแล้ว ทีมชาติไทยได้เจอกับทีมชาติออสเตรเลียอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งผลการแข่งขันเป็นดังนี้ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นดังนี้ เริ่มจากส่วนของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบหก ของโลก มีคะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าเจ็ด คะแนน ในส่วนของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติออสเตรเลียอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบสาม ของโลก มีคะแนนสะสมอยู่ที่ หกสิบจุดสามเจ็ด คะแนน เทียบสถิติคะแนนสะสมกันแล้วสาวไทยมีคะแนนนำทีมชาติออสเตรเลียมากถึง หนึ่งร้อยสิบหกจุดหกศูนย์ คะแนน และอันดับห่างกันมากถึง สามสิบเจ็ด อันดับถือว่าสาวไทยเป็นต่ออย่างมาก เพื่อนๆและแฟนวอลเลย์บอลไทยเตรียมส่งเสียงเชียร์กันให้สุดเสียง เพราะรายการนี้มีการถ่ายทอดสดผ่านทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และช่องทางออนไลน์ โดยสามารถรับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายไทยในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ได้ทางช่อง YouTube ของ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก